สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มน้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ ใบมะกรูดของดิฉันเหลือแค่2ใบค่ะ <laughs> และต้มลงไปจนน้ำเดือดนะคะ ต้มไปจนน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ไก่กับตีนไก่นะคะ วันนี้ดิฉันใช้เป็นน่องไก่นะคะ มีน่องไก่ที่บ้าน ถ้าเพื่อนๆมีอกไก่ มีเนื้อปลาหรืออะไรที่แบบว่ายังไง เนื้อปลานิลเนื้อปลาดุกเงี้ยก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หรือจะเป็นไก่เป็นตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเนาะที่เรามี อันนี้เราก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ ต้มให้สุกเลยนะคะดิฉันจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันจะตำพริกแกงเองนะคะ พริกแกงนี่ก็สูตรดั้งสูตรเดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ <laughs> สูตรคุณยายนะคะนี้ที่ทำมาเนี่ยค่ะ รุ่นต่อรุ่นนะคะ ต้มพริกแห้งลงไปกับไก่แล้วก็ตีนไก่นะคะ ต้มลงไปจนสุกนั่นแหละค่ะ จนเราดูว่าพริกแห้งนี่คือสุกแล้วก็ยุ่ยที่เราจะเอามาตำแล้วแบบว่าตำละเอียดง่ายหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อิดูสิใครเดินมา <laughs> กำลังใจเนี่ยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ดูสิคะพุกพล่านเลยทีเดียวดิฉันจะตักตีนไก่ออกก่อนนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่ชอบกินขนมจีนตีนไก่ที่แบบว่าไก่จะแบบว่ากรุบๆนะคะ ที่ไม่เปื่อยมากเท่าไหร่นะคะ เราก็แยกออกมาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าไก่ยุ่ยเลยนะคะ ละลายในปากเลยก็ต้มจนแบบว่าจนตีนไก่เปื่อยเลยเนาะฉันจะตักแยกออกก่อนค่ะ ชอบแบบนี้นะคะต้มไปอีกสักพักนะคะ พอเราดูว่าพริกแห้งของเรานี่เริ่มสุกแล้วก็เปื่อยแล้วเราก็ตักออกมาเลยค่ะ เพื่อเราจะไปตำพริกแกงอีกทีหนึ่งนะคะถ้าใครมีพริกแกงแดงหรือว่าพริกแกงเผ็ดอย่างเงี้ยแบบสำเร็จรูปอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาต้มพริกเหมือนดิฉันนะคะ อันนี้คือสูตรบ้านนอกนะคะ สูตรดั้งสูตรเดิม <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็เอาพริกใส่ในครกนะคะ แล้วก็เอากระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราหั่นไว้แล้วนะคะตำรวมกันนะคะ ตำลงไปค่ะ ใครมีแรงเยอะก็ตำให้ละเอียด <laughs> ใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ ตำลงไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครชอบละเอียดมากก็เอาแบบว่าละเอียดไปเลยนะคะ หรือจะใช้เครื่องปั่นเลย แต่ดิฉันจะใช้แบบว่า ตำแบบหยาบๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะไม่มีแรงค่ะ <laughs> ว่าไปนะคะ เดี๋ยวเรานี่นะคะดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดิฉันชอบตำประมาณนี้หยาบๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่กระปิลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ให้รสชาติแบบว่า กลมกล่อมด้วยนะคะ พอตำแล้วกะปิคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็ ตักแยกออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับ กะทิอีกทีหนึ่งเนาะ น่องไก่ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามา ตำนะคะดิฉันจะตำแบบว่าให้เนื้อไก่ลุ่ยออกมาจากกระดูกหน่อยนะคะ ไม่ได้ตำละเอียดมาก ถ้าใครแบบว่าอยากให้เนื้อไก่ละเอียดมากก็ ตักออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ฉีกเนื้อออกมานะคะ แล้วก็ค่อยตำให้ละเอียดอีกทีหนึ่งก็อย่างนั้นก็ได้นะคะ เลยฉันชอบเป็นแบบนี้นะคะ ให้หลุดลุ่ยออกจากกระดูกนิดนึงแล้วก็เอาไปต้มอีกทีในน้ำซุปเนาะ ตำเข้าไปค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาพริกแกงนะคะมาผัดใส่กับ กะทินะคะ ดิฉันใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ ถ้าใครมีหัวกะทิก็ใช้หัวกะทิก่อนเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันมีแบบนี้นะคะ สะดวกแบบนี้เนาะ อ้าว รอให้เดือดสักนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไปนะคะ ดิฉันใส่ไปหมดเลยนะคะ ทั้งกระดูกด้วยนะคะ มันก็จะเป็นแบบชิ้นๆใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาที่เราจะกินเนาะ ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับพริกแกงที่เราใส่เนาะ รอให้เดือดอีกนิดนึงหน่อยนะคะ ให้เดือดแบบว่า เครื่องแกงอะไรเข้ากันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำซุปลงไปนะคะ ก็เป็นน้ำซุปที่เราใช้ ต้มตีนไก่กับน่องไก่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ น้ำซุปที่เหลืออยู่นะคะ เราเทลงไปค่ะ เหมือนดิฉันจะใส่เยอะเกินไป <laughs> น้ำซุป ค่ะ คนให้เข้ากันหน่อยนะคะ ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ น้ำซุปกับเครื่องแกงกะทินั่นคือเข้ากันนะคะ ส่วนรสชาตินี่คือเราก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ดิฉันจะใส่มีผงชูรส น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ ความเผ็ดนี่ก็อย่างที่บอกนะคะ ขึ้นอยู่กับพริกแกง รสชาติของดิฉันก็จะมีออกเผ็ด เค็มนิดๆหวานนิดๆนะคะ นัวๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตีนไก่ที่เราต้มลงไปนะคะ ตีนไก่ของดิฉันนี่ก็จะเป็นแบบว่า กรุบๆนะคะ ไม่เปื่อยมากค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือด นิดหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบเปื่อยมากก็ต้มจนเปื่อยนะคะ ตีนไก่จนยุ่ยนั่นแหละค่ะ ละลายในปากเนาะถ้าคนชอบ นี่ค่ะก็รอเดือดเดือดให้เครื่องแกงให้อะไรเข้าไปนิดนึงให้นะคะ ดูสิคะน่ากินไหมคะท่านผู้ชมดูสิคะโอ้โหดูสิแตกมันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จสรรพแล้วนะคะ รสชาติออกมาตามใจชอบแล้วค่ะ ก็รอกินได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สูตรดิฉันเองนะคะ